สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตรงประเด็นสำหรับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นรายการสดนะครับพูดในช่วงของตรงประเด็นกับผมจำนงค์ไชยมงคล วันนี้หยิบยกมาอีกครั้งหนึ่ง คือประเด็นที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ในนามพรรคพลังประชารัฐ นะแล้วไปขึ้นป้าย นะหาเสียงไปทั่ว นะคือเป็นเป็นนโยบายของพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละครับแต่มีรูปประยุทธ์ทำท่ากำหมัด <laughs> นะแล้วไปขึ้นนโยบายบอกว่า รื้อกฎหมายที่รังแกประชาชน และที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกิน ผมดูนโยบายนี้ นะของพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องบอกตรงๆนะครับ ว่าแม่นะครับมันขำกลิ้ง ไม่รู้มองประชาชนเป็นยังไง หรือว่ามัน มันไม่เข้าใจหรือไม่รู้หรือว่า ประชาชนที่มันเป็นอยู่เป็นกินอยู่ทุกวันนี้นะครับลำบากยากเข็น นะอยู่ทุกวันนี้มันเพราะอะไร ไป ออกนโยบายของพรรค นะชี้นำโดยประยุทธ์ก็คือตู่ หรือกฎหมายที่รังแกประชาชน เอาประเด็นนี้ก่อน นะและที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกิน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับคำว่ากฎหมายที่รังแกประชาชนเนี่ยถามจริงๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่รู้เลยแหละครับที่ต้องไปรื้อ <laughs> ไม่รู้เลยหรือที่จะต้องไปรื้อหามัน กฎหมายที่เอามาใช้รังแกประชาชนที่ผ่านมาใครเป็นคนใช้ครับ หลังการยึดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอากฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหก มาใช้อย่างพร่ำเพรื่อที่สุด ในประวัติศาสตร์ของไทยก็ว่าได้นะครับ ถ้าท่านไปดูกันจริงๆเนี่ย ประวัติการดำเนินคดีนะฮะไปดูคำพิพากษาศาลฎีกามาตราหนึ่งหนึ่งหกในอดีตเนี่ย เขาเรียกว่าแทบจะไม่มี มีน้อยมาก แต่ในยุคหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจเป็นต้นมา ได้มีการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งหก ที่เยอะมาก ก่อนหน้านั้นก็มีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีเสียงข้างน้อย แล้วก็มีการชุมนุมขับไล่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้หยิบมาตราหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยนะครับในช่วงนั้นยุคของนายอภิสิทธิ์ก็เอามาใช้ในระดับหนึ่ง แต่ยุคที่ใช้มากและฟุ่มเฟือยมากที่สุดมากกว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอีกก็คือสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา เยอะมากครับหรืออาจจะพอๆกันก็ว่าได้เอา ผมว่านี่นะ ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชา จะไปรื้อกฎหมายที่รังแกประชาชนเนี่ยกอดคอกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุยกันสองคนก็รู้แล้วครับไม่ต้องไปรื้อ มาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งหก พระราชบัญญัติการชุมนุม นะพรกฉุกเฉิน เกิดในยุค ประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยาวนานที่สุด ประกาศพรกฉุกเฉินถ้าจำไม่ผิดเดือนอะไรมีนาปีหกสองใช่ไหม จนกระทั่งมาปลดล็อกพรกฉุกเฉินเนี่ยก่อน ที่จะมีการยุบสภาไม่กี่เดือนนะครับถูกไหมฮะ ประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินถ้าจำไม่ผิดปลายปีที่แล้วนี่เองอ่ะ เป็นการใช้พรกฉุกเฉินที่ยาวนานที่สุดนะครับอันนี้ไม่รวมภาคใต้นะครับ ไม่รวมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วประยุทธ์จะไปรื้อกฎหมายที่รังแกประชาชนเมื่อวานผมพูดไปแล้ว นะจะไปรื้อกฎหมายนะที่เป็นธรรมหรือว่าเอามาทำกรรมต่อ <laughs> เมื่อวานพูดประเด็นนี้ไปอยู่แต่ผมยังพูดไม่ชัดเมื่อวานนี่ นะ วันนี้ก็เลยไปไล่ดูป้ายหาเสียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกต่อบอกเออนะครับมันชัดๆเป็นภาษาเลยบอกว่ารื้อกฎหมายที่รังแกประชาชน ที่ผ่านมาในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมพูดอยู่เสมอคือ slap law ท่านผู้ชมฮะ คือใช้กฎหมายปิดปาก การใช้กฎหมายปิดปากเกิดในยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเกิดในยุคประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสิ้นนะครับ พรรคการเมืองที่มันเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเขาจะไม่ใช้กฎหมายปิดปากประชาชน เขาจะให้โอกาสประชาชนนั้นในการแสดงความคิดเห็น ความคิดเห็นของภาคประชาชนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ครับ จะเห็นต่างเห็นเหมือน หรือไม่เห็นเลย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์คือมันสะท้อนความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อรัฐบาล แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้กระบวนการ slap law ตลอดเวลานะครับ สังเกตสิครับ เด็กๆ กลุ่มผู้ชุมนุม ใช่ไหมออกมาชุมนุมไปเอาตู้คอนเทนเนอร์มาขวาง หลังจากนั้นก็ดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งหกเยอะแยะมากมายบางคนอยู่ในคุกเมื่อวานก็พูดไปแล้วปัจจุบันก็ยังอยู่ในคุกอยู่ น้องๆนักศึกษาธรรมศาสตร์ ออกมาประท้วงอดอาหารเกือบตายครับ ถูกไหมเพราะกระบวนการยุติธรรม แต่วันนี้ประยุทธ์บอกว่าจะรื้อกฎหมายที่รังแกประชาชนคุณไม่ต้องไปรื้อหรอกครับ รื้อแบบไหนผมถามจะรื้อทำอะไร จะรื้อแบบไหนอ่ะกฎหมายที่รังแกประชาชนเนี่ยก็คุณเป็นคนเอามาใช้แล้วคุณจะไปรื้อทำไม หรือว่าจะรื้อให้มันหนักกว่าเก่า เอาให้ชัดนะ หรือกฎหมายที่รังแกประชาชนหมายความว่าที่ผ่านมาใช้กฎหมายรังแกยังไม่พอใช่ไหม จะให้มันรังแกหนักกว่านี้หรือเปล่า ถูกไหม แล้วอีกประเด็นหนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นนโยบายบอกว่าและเป็นกฎหมายที่อุปสรรคต่อการทำกิน นะจะรื้อกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินของประชาชนนั่นแหละ ผมอยากจะบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าพลเอกประยุทธ์ครับ คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะครับ กฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินของภาคประชาชนก็คือยึดอำนาจครับ กฎหมายที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารนั่นแหละคือกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับ ยังไม่รู้ตัวอีกแล้วพลเอกประยุทธ์ ถามจริงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าการยึดอำนาจการแย่งอำนาจจากประชาชนใช้ กฎอัยการศึกใช้มาตราร้อยมาตราสี่สิบสี่ การสืบทอดอำนาจ การออกกฎหมายรัฐธรรมนูญโดยออกกฎหมายเพื่อตนเอง เอาสวสองร้อยห้าสิบคนมาไว้เพื่อเลือกตนเองให้เป็นนายกรัฐมนตรีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ ออกยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี ทุกวันนี้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติไปกินข้าวอยู่ที่ไหนเลยครับ หรือไปนอนขวางข้างถนนอยู่ตรงไหนล่ะครับประชาชนรู้จักบ้างไหมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลองเอ่ยมาให้ดูนะครับกินเงินเดือนไม่ใช่เหรอ แล้วมียุทธศาสตร์ชาติไหนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำมันเป็นล่ำเป็นสันและให้ประชาชนอยู่ดีกินดีบ้างครับ ไม่มี ไม่มีแม้แต่น้อยเลยนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะกฎหมายที่มันออกโดยเผด็จการออกโดยการสืบทอดอำนาจ มันไม่ใช่กฎหมายที่มาจากประชาธิปไตย มันไม่ได้เป็นกฎหมายที่มาเกิดเกิดจากเสียงเรียกร้องหรือความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่มันเป็นกฎหมายที่พวกยึดอำนาจพวกสืบทอดอำนาจออกกฎหมายเพื่อรองรับอำนาจของตนเอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่รู้เลยครับว่ากฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคต่อการทำกินของประชาชนคือกฎหมายอะไรจะไปค้นหาทำไม ก็คุณยึดอำนาจมากับมือ ถูกไหมล่ะอันนี้พูดกันแบบตรงๆนะไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ อ้าวผมถามท่านผู้ชม ถามกันไปเรื่อยๆแสดงความคิดเห็นกันไปเรื่อยที่ผมบอกมาสองประเด็นนี้ใช่หรือไม่ใช่ ถามเรื่องนี้อย่างเดียวก็ได้เอ้า ผมผมมีความเห็นว่ากฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินของพี่น้องประชาชน มากที่สุดก็คือการยึดอำนาจหรือกฎหมายที่มาจากการยึดอำนาจพี่น้องคิดว่าจริงหรือไม่จริงจริงก็ตอบหนึ่งมาก็ได้ครับบอกไม่จริงก็เถียงมาได้ตอบสองอ่ะจริงตอบหนึ่งผมเขียนปกติผมจะสลับ เดี๋ยวลืม จริงก็ตอบหนึ่งไม่จริงตอบสองครับ ไปขึ้นป้ายนโยบายหาเสียง ผมนี่อายแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะพูดตรงๆนะถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมจะไม่ขึ้นป้ายแบบนี้โดยเด็ดขาด ผมจะไม่ขึ้นป้ายแบบนี้โดยเด็ดขาดครับอาย คนเราต้องรู้จักคำว่าอายในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำบ้าง ได้ประพฤติปฏิบัติต่อประชาชนอย่างไรต้องรู้จักคำว่าอายครับ คิดว่าประชาชนโง่เหรอครับ ที่จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ย ไอ้กฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคต่อการทำกินนั่นมันคือคณะปฏิวัติคณะรัฐประหาร ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เศรษฐกิจมันถึงพัง พังยับเยิน หลังการเลือกตั้ง มาใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ ตัวเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยรวบรวมสมัครพรรคพวก ซื้อจระเข้ซื้อ หมูหมากาไก่เอามาร่วมรัฐบาล จัดตั้งรัฐบาลด้วยเสียงข้างน้อย แต่อาศัยว่าสวสองร้อยห้าสิบคนมัดมือไว้รอ เพื่อจะเลือกตนเอง กลับกลายเป็นว่านโยบายที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมา ไม่สามารถ ทำตามนโยบายที่ประกาศต่อสภาหรือประกาศต่อประชาชนได้แม้แต่ข้อเดียวได้แม้แต่ค่าแรงสี่ร้อยยี่สิบห้าก็ประกาศไม่ได้ทำไมมันถึงประกาศไม่ได้ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์จึงประกาศไม่ได้ก็มันจะมีตังค์ได้ยังไงล่ะครับมาจากการยึดอำนาจจะหาเงินเป็นที่ไหน ยศพลเอกเนี่ย ไปหาจัดซื้ออาวุธ ไปเอาค่าคอมมิชชั่น ได้ แต่ไปหาเงินมาเพื่อบริหารประเทศหาไม่เป็นก็อาศัยขูดรีดภาษีเนี่ยแหละครับ จากพี่น้องประชาชนทำมาค้าขายอะไรเป็นล่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แถมยังไม่พอการยึดอำนาจ ประเทศประชาธิปไตยในโลกนี้เนี่ยนะครับมันมีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ลึกๆเขาไม่คบหาสมาคมเขาไม่เชื่อใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การออกกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม นะการเขียนกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมกฎหมายเอาเปรียบ อย่างเขียนรัฐธรรมนูญมีที่ไหนคุณเขียนรัฐธรรมนูญบอกว่าที่ผมทำมาทั้งหมด ไม่มีความผิดทำอยู่ก็ไม่ผิดอนาคตจะทำอะไรก็ไม่ผิดไปเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญบ้าๆบอๆแบบนี้ได้ยังไงอายโลกเขาไหมล่ะ เพราะมันกฎหมายไม่เป็นธรรม สังคมโลกเขาก็ไม่เชื่อถือครับยังจะมาคุยเอาไปไหนไม่เห็นมีใครว่าเลย ว่าโตไอ้เขาไม่ว่านะเขาไว้หน้านิดๆหน่อยๆแต่ลึกๆเขาไม่ครบ สิ่งเหล่านี้คือกฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคต่อการทำกินของพี่น้องประชาชน เอาไปปราศัยนะดิพรรคเพื่อไทย หรือพรรคใดก็ได้นะพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อชาติ พรรคอะไรกันพรรคในที่ประชาธิปไตยเสรีรวมไทย เอาไปอัดนะดิอายบ้างในการจะเขียนนโยบายแบบนี้ เป็นผมผมไม่กล้าเขียนนะครับนโยบายบอกโอ้ยนะครับ นะพรรคเราจะรื้อกฎหมายที่รังแกประชาชนโดนตัวเองครับ พรรคเราจะรื้อกฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคต่อการทำกิน กฎหมายที่ยิ่งใหญ่ที่เลวร้ายที่สุดที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินของพี่น้องประชาชน ทำให้ประชาชนยากลำบากอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็คือ กฎทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นในสมัยการรัฐประหารครับ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สมัยคอสช.คลอดกฎหมายวันเดียวกี่ฉบับครับ นะคลอดกฎหมายวันเดียวกี่ฉบับ ผมจำไม่ถ้าจำไม่ผิดเกือบเท่าไหร่เกือบ วันเดียวเนี่ยคลอดกฎหมายห้าหกสิบฉบับมันถ้าจำไม่ผิดนะอาจจะมากกว่านี้ มีที่ไหนเขาคลอดได้มั้งครับ แล้ววันนี้บอกว่าจะมารื้อกฎหมายที่เป็นเป็นอุปสรรคต่อการทำกิน ถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลองยกตัวอย่างมาดิครับกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินของประชาชนมันคือกฎหมายอะไรของคุณล่ะครับ ตอบผมมาหน่อยดิประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีทางหรอกครับ เอ้าอันนี้เป็นความเห็นของผม ถ้าพี่น้องคิดว่าเออสิ่งที่ผมพูดมันจริงช่วยสนับสนุนกดหนึ่งมาหน่อยสิ แต่ถ้าใครบอกคุณจำนงพูดไม่ถูกไม่จริงก็กดสองมาได้ครับรายการตรงประเด็นเป็นรายการประชาธิปไตย ผมเห็นขึ้นป้ายกันเยอะแล้ว เมื่อวานนี่เห็นป้ายเดียว ไอ้ที่มาพูดในรายการน่ะ วันนี้เห็นหลายป้ายครับ ผมนี่มีความรู้สึกอายแทนจริงๆนะอายแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายนะผมวิเคราะห์ในความเห็นของผมนะครับ ในฐานะที่ เราก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองมาตั้งแต่ก่อนประยุทธ์ยึดอำนาจเดินตามคุณยิ่งลักษณ์ต้อยต้อยต้อย เกาะโต๊ะ จนกระทั่งมายึดอำนาจบอกว่าผมจะไม่ยึดอำนาจสุดท้ายก็ยึดอำนาจในรัฐบาลที่มันเป็นประชาธิปไตยคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เราตามกันมาตั้งแต่บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานซัดมาห้าปี หลอกไปวันๆซัดมาห้าปี จะมีการเลือกตั้งกว่าจะเลือกตั้งได้เกือบใช้เวลาเกือบห้าปีไปนานาประเทศในโลกนี้บอกว่าเราจะมีการเลือกตั้งเราจะมีการเลือกตั้งรอไปห้าปีครับ แล้วก็ตามกันมา ก่อนการเลือกตั้งแล้วก็ตามกันว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอายังไงปรากฏว่าผลการเลือกตั้งออกมาตัวเองแพ้ครับพรรคพลังประชารัฐแพ้พรรคเพื่อไทยชนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาชิงจัดตั้งรัฐบาลด้วยเสียงข้างน้อยแล้วก็ตามกันมา หลังจากนั้นเราก็ตามเรื่องเศรษฐกิจ เอาโควิดมาแก้ปัญหาโควิดแค่วัคซีนก็ปั่นป่วนเลย นะประโคมปั่นป่วนเพื่อ ซื้อวัคซีนขายวัคซีนผมไม่รู้แล้วครับวัคซีนดีๆตอนนั้นก็ยังลำบากไปใช้อะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ถูกไหมล่ะ แก้ปัญหาเรื่องโควิดหลังแล้วช่วงโควิดปัญหาเศรษฐกิจหนัก ปัจจุบันนี้ปัญหาเศรษฐกิจก็ยังหนักนะครับค่าไฟเป็นไง ค่าไฟฟ้าขึ้นราคา น้ำมัน แพงยังยิ่งกว่าอะไรอีก น้ำมันแพงไฟแพงของแพง นโยบายแจกสตังค์อย่างเดียว แล้วก็ตามกันมาครับ เพราะอะไรอ่ะสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินทั้งสิ้นละครับค่าไฟแพง ประชาชนนี่กรอบไม่รู้จะกรอบยังไง กระแทกนุ่นยังแตกเลยนะครับประชาชนเนี่ยรู้ไหม นุ่นมากระแทกเนี่ยประชาชนวันนี้ยังต้องแตกเลย เพราะอะไรมันกรอบ กรอบเพราะอะไร นโยบายประยุทธ์ท่านผู้ชมคุณสุเทพบอกว่าชิโนแวคเออนึกชื่อออกได้แล้วชิโนแวค วัคซีนน่ะ ขอบคุณครับ เนี่ยนึกไม่ออกก็ช่วยกันตอบมาเพราะว่ารายการตรงประเด็นเป็นรายการที่ทุกท่านแสดงความคิดเห็นมีอะไรบอกมาเลย นะอาจารย์ บักตูมันน่าจะไม่รู้จริงทุกอย่างจึงเสียหาย แปดถึงเก้า ปีรวมๆเวลาทั้งหมดที่ประเทศเราเสียโอกาสมหาศาลเลยเห็นด้วย คุณพัชรี เห็นด้วยอย่างแรง แต่วันนี้ปัญหาคือประยุทธ์จันทร์โอชาออกนโยบายพรรคพลังประชารัฐเราจะ รื้อกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินปะโถเก้าปีคุณไปนั่งทำอะไรอยู่ประยุทธ์ และคนที่ใช้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินคือคุณ <laughs> คนที่ออกกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินคือคุณประยุทธ์ ไม่ใช่ประชาชนไม่ใช่ผม คุณนั่นแหละคือออกกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินคุณรู้หรือยัง คุณนั่นแหละคือเอากฎหมายที่รังแกประชาชนมาใช้ ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหกก็มีมานานแล้ว มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็มีมานานแล้ว แต่เขาไม่เอามาใช้เพราะรัฐบาลประชาธิปไตยเขาไม่เอามาใช้กัน น้อยมากจำเป็นจริงๆ คดีก่อการร้ายไปตั้งข้อหาก่อการร้ายสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา ประชาธิปไตยเขาไม่มองว่าเป็นก่อการร้ายเขามองว่าเป็นความเห็นต่าง ท่านกฎหมายที่เอามารังแกประชาชนก็เกิดขึ้นในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้จะไปรื้อรื้อมาให้มันหนักกว่าเก่าใช่หรือไม่เป็นคำถามนะครับ ขำจริงๆนะผู้ชมฮะผมอ่านป้ายขออภัยนะครับ นะไม่รู้ในจังหวัดไหนไปติดบ้างไม่รู้นะ แต่ผมเห็นแวบๆแวบๆหลายที่แล้วล่ะเขตดอนเมืองนี่ก็ติด หลายเขตก็ยังติดอยู่ นะขึ้นเลยหมายตู่กำหมัด หรือกฎหมายที่รังแกประชาชนและที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกิน คืออะไร พลเอกประยุทธ์กฎหมายอะไร ถ้าไม่ใช่กฎหมายที่พวกคุณออก แล้วมันกฎหมายอะไร กฎโจรนี่แหละครับคือเป็นอุปสรรคต่อการทำกินมากที่สุด เพราะอะไร เมื่อทำมาค้าขายไม่ได้ต่างชาติเขาไม่ยอมรับ นะเพราะประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม เบื้องลึกเบื้องหลังคือการสืบทอดอำนาจ เบื้องลึกเบื้องหลังก็คือต้องการมีอำนาจ ปากปลาใสใจเชือดคออยู่นั่นแหละครับ เบื้องลึกเบื้องหลังมันคือตรงนั้นพอต่างชาติเขามองออกอย่างนี้ เศรษฐกิจมันก็พัง เพราะอะไรเขาไม่ทำมาค้าขายที่มันเป็นล่ำเป็นสัน ทำเป็นพิธี ถูกไหม เขาไม่เอาเป็ดเป็นล่ำเป็นสันเขาเพียงแต่ติดต่อเป็นพิธี นะเขาเรียกเป็นมารยาทเท่านั้นเอง แต่เขาไม่ทำมาค้าขายกันจริงๆจังๆแล้วคุณจะไปขายของให้ใครประยุทธ์จันทร์โอชาเคยไปขายของอะไรได้มั้งไหมครับถามจริงอะ ถ้าเทียบกับเอาตรงๆเลยสมัยคุณทักษิณชินวัตรนี่ ขายของเป็นล่ำเป็นสัน ประยุทธ์จันทร์โอชาขายอะไรได้บ้างครับขายสักกระเบือได้ไหม เมื่อวาน ผมดูรูปพวกเขาส่งรูปประยุทธ์จันทร์โอชาไปแล้วที่ไปร่วมแถลงข่าวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรนะอบตน่ะถือไม้อยู่วางขาท่านผู้ชมดูภาพไปครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ในรายการตรงประเด็นนี่แหละ รายการตรงไปนาทีวีตรงไปตรงมานี่ เอาไม้ไปจ่อตรงหว่างขานะครับเขาก็เลยออกมาแซวน่าเกลียด คนเป็นนายกรัฐมนตรีทำอย่างนั้นได้ยังไง น่าเกลียด เอาไม้ไปทำเหมือนกับอวัยวะขออภัยนะครับไปไว้ตรงหว่างขา ในเสียดายภาพนี้มันไม่ปรากไม่มือถือเครื่องนี้ผมไม่มีผมจะโชว์ให้ดูซะหน่อยดิ อันนี้หรือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่รู้จักอะไรควรไม่ควร เอาละวันนี้ท่านผู้ชมฮะ ขอเอาเรื่องเดียวกันแล้วกัน เมื่อกี้ถามท่านผู้ชมอยู่ ที่ผมบอกว่ากฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการนำกิน ก็คือ การรัฐประหารการออกกฎหมายในสมัยรัฐประหาร ถ้าใครเห็นด้วยก็เชียร์มาหน่อยกดหนึ่งถ้าคิดว่าเออใช่เลยคุณจำนงกดหนึ่งมาครับไม่เป็นไร แต่ใครบอกโอ้ยไม่ใช่หรอกไม่ถูกไม่ควรไม่ต้อง ไม่ใช่คุณจำนงพูดผิดก็กดสองมา จะได้เห็นว่าเรามีความคิดเหมือนกันหรือไม่อย่างที่ผมคิดอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับ นายจำนงคนนี้อาจจะคิดผิดก็ได้ไม่จำเป็น แต่พี่น้องประชาชนต้องสะท้อนออกมาด้วย อ่าผู้นำขายได้คือขายหน้าครับ อาจารย์ <laughs> คุณเจียนแม่คิดได้ดีนะเนี่ย ทำขายได้คือทำขายหน้าครับ นะคุณยุพาบอกใครกินข้าว ใครกินข้าวพี่น้องคงไม่โง่นะคะ <laughs> เพื่อไทยสุดปังว่ากันนะ แปดเก้าปีกฎหมายแก้กฎหมายมาเยอะแล้วไปอยู่ไหนมา เออเอาแต่ยกหางโทนี่เอานี่ก็ฝ่ายประยุทธ์ไม่เป็นไรว่ากันมาก็อยากจะดูเหมือนกันว่ากฎหมายอะไร ผมนี่เป็นกรรมาธิการนี่นะครับกรรมาธิการสามัญนี่ประมาณสี่ห้าคณะเป็นที่ปรึกษาเป็นเลขานี่ เป็นกรรมาธิการวิสามัญในการแก้ไขกฎหมายนี่ก็สามสี่คณะ ผมยังไม่เห็นกฎหมายประยุทธ์จันทร์โอชากฎหมายใดที่แก้ออกมาแล้ว เอื้อประโยชน์ต่อการนำกิน และต้องรู้ว่าอุปสรรคปัญหา ของการทำกินพี่น้องประชาชนคือ ประกาศทั้งหลายแหล่ของคณะปฏิวัติครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ออกมาล็อกสเปค เพื่อให้สวสองร้อยห้าสิบคนครึ่งหนึ่งของของผู้แทนนะครับเอามาเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกวันนี้ยังปากกล้าขาแข็งอยู่ แต่ลึกๆการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ ปากกล้าขาสั่นครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย แค่นโยบายออกมาอย่างนี้ประชาชนก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วครับว่ามันจริงหรือเปล่านโยบายคุณเขียนแบบนี้อ้าว จริงหรือไม่จริงพี่น้องประชาชนก็แสดงความเห็นมาได้ ถูกไหม เราพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับผมนี่พูดด้วยเหตุด้วยผล ถ้าคุณ ออกกฎหมายมาดีๆมานะครับไม่นโยบายที่มันนี่ผมก็พอรับได้เพราะผมต้องการอะไรไหมต้องการให้บ้านให้เมืองมันเจริญดีขึ้นให้ประชาชนอยู่ดีกินดีผมก็จะดีด้วยเรื่องของเรื่องเนี่ย ทุกคนก็ดีด้วยถ้าทุกอย่างมันดีนโยบายดี ไม่หลอกลวงประชาชน ประกาศนโยบายแล้วทำไม่ได้สักเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยมันเหมาะไหมล่ะ ถูกไหม แล้ววันนี้บอกว่าจะรื้อกฎหมายที่รังแกประชาชนคนที่รังแกประชาชนคือใคร รังแกประชาชนที่เห็นต่าง การยึดอำนาจคือการรังแกประชาชนอย่างร้ายแรงที่สุดผมจะบอกให้การยึดอำนาจคือการแย่งอำนาจจากประชาชนนะครับ เป็นการรังแกประชาชนโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะครับถ้าคุณยึดอำนาจไม่สำเร็จ นี่คือการรังแกประชาชนกฎหมายที่รังแกประชาชนก็คือกฎหมายที่มาจากคณะปฏิวัติทั้งหลายแหล่ครับ ผมนี่มีแนวคิดแต่ซ้ำไปว่า กฎประกาศคณะปฏิวัติทั้งหลายแหล่เนี่ย มันควรจะยกเลิกและรื้อทิ้งครับ นี่ยังดีนะถ้าผมเป็นสสนะผมจะไม่ยอม อันนี้บังเอิญว่าลงบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยแต่ไม่มีชื่ออยู่นะครับ นะก็บอกอ้าวไปอยู่บัญชีอื่นก็ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ถ้าเมื่อใดมีบุญวาสนาเป็นสสสิ่งเหล่านี้ผมไม่ยอมแน่นอน คณะปฏิวัติทั้งหลายแหล่ประกาศนี่ต้องยกเลิก กฎหมายเหล่านี้แหละครับคือกฎหมายที่ รังแกประชาชนคุณรู้หรือยังประยุทธ์ ทำมากับมือยังไม่รู้อีกเหรอครับว่าอันไหนคือรังแกประชาชนอันไหนที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินอันไหนที่มันเอื้อประโยชน์ต่อการทำกินแล้วคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไง เรื่องแค่นี้คุณยังไม่รู้ยังจะไปรื้อออกมาดูนี่นะ เมื่อวานเลยบอกว่า มันจะรื้อมาให้กฎกฎหมายเป็นธรรมหรือจะรื้อมาทำกรรมเมื่อวานเนี่ยประชาชนเข้าไปดูเยอะเลยนะครับ พูดติ๊กต็อกอยู่หน่อยเดียว ประชาชนเข้าไปดูโอ้ นะครับขอบคุณนะครับ ดูแล้วอย่าดูอย่างเดียวแชร์กันด้วย มันจะได้เห็นท่าแท้ของคณะทั้งหลายแหล่ที่มาจากการยึดอำนาจครับ ขอบคุณมากเมื่อวานนี้แชร์กันไปโอ้สามสี่ร้อยนะ อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องครับ นะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็คงจะพอสมควรท่านผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นมาก็กดหนึ่งหมดนะครับก็แสดงว่าเห็นด้วยกับผม นะ เออคุณยุพาว่าตรงไปตรงมาสุดปังค่ะพี่น้องแสดงค่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับ นะคุณยุพาวาสลิมก็มาผิดที่ดูแล้วดิ้นไปนอนค่ะเอาไม่เป็นไร นะ คนกดสองก็มีนะครับ คำถามผมก็คือว่าเห็นด้วยไหมที่ผมบอกว่ากฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำกินของประชาชนที่ประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศเป็นนโยบายจะหรือกฎหมายนั้นก็คือกฎหมายที่มาจากปฏิวัติรัฐประหาร กฎหมายที่พวกคุณทำกันมาประยุทธ์ผมมองอย่างนั้น ถ้าใครเห็นด้วยก็กดหนึ่งใครไม่เห็นด้วยก็กดสองไม่ว่ากันนะครับความเห็นต่างนี่ นะ อ่า มีแวนเซนเทน อันนี้น่าจะเป็นต่างประเทศก็ขอบคุณนะครับดิ <laughs> พี่น้องเรานี่มีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับที่ติดตามรายการตรงประเด็นนี่ เอากันแบบตรงไปตรงมาครับวันนี้ไม่อ้อมไม่ค้อมไม่เอาใดๆทั้งสิ้น นะครับ อ่ะไปละไปสักทีหนึ่งขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการทั้งช่องทาง YouTube ทาง Facebook หรือแม้กระทั่งอะไรนะ TikTok มีประเด็นดีๆแล้วก็มาพูดมาคุยกันครับอย่างน้อยๆก็จุดประกายทางความคิดและพี่น้องก็ไปคิดต่อกันเอาเองว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นจริงหรือไม่จริงถูกหรือผิด อย่างขึ้นป้ายนโยบายแบบนี้ผมบอกแล้วถ้าผมเป็นตูเนี่ยผมอายผมไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะไปเขียนนโยบายว่ารื้อกฎหมายที่รังแกประชาชนแล้วก็กฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานผมนี่อายนะผมเอาหน้ามุดดินเลยนะเป็นผมเนี่ยเป็นผมเนี่ยจริงๆนะขอผมเป็นอย่างนี้จริงๆเอากันแบบตรงๆนี่แหละครับครับวันนี้จากกันด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ